สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า รองนายกรัฐมนตรีศาสตราจารย์กิตติคุณดรวิษณุเครืองามได้มาเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีดรยุพินบัวคอมศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่และดรศักดิ์สินโรจน์สรานรมประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวร่วมลงนามการดำเนินงานตามข้อตกลงความร่วมมือนี้จะอยู่ในรูปแบบของการประสานงานความร่วมมือขององค์กรทั้งสองแห่งดังกล่าวโดยตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันที่มีต่อการพัฒนาการเรียนรู้แบบ Active Learning การดำเนินงานตามกรอบแนวทางความร่วมมือครั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการปฏิรูปประเทศ
เนื่องจากเป็นที่พิสูจน์แล้วนะครับว่าการเรียนการสอนแบบ Active Learning นั้นได้ประโยชน์กว่าการเรียนการสอนแบบเก่าที่เคยใช้กันมานานแสนนาน ที่เรียกว่า Passive Learning มาก ประโยชน์ที่ว่านั้นก็คือประการที่หนึ่ง ผู้เรียนจะมีบทบาทในการมีส่วนร่วมด้วยเป็นอันมาก มีการปฏิบัติจริง มีการทำจริง จึงทำให้จดจำได้นาน แล้วก็ทำให้เข้าใจเรื่องได้เร็ว แม้เรียนไปเพียงเรื่องเดียวก็จะสามารถรู้จักเอาไป apply หรือประยุกต์กับเรื่องอื่นๆได้ ประการที่สองก็คือว่าทำให้ครูและนักเรียนเรียนด้วยกัน แล้วก็สามารถที่จะเป็นกันเองได้ ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดีขึ้น มันก็ได้บทสรุปออกมานั่นเองว่าทำให้เข้าถึงบทเรียนได้ง่ายเร็ว แล้วก็สนุก สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆต่อไปอีก สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาชีวิตในอนาคตได้ เพราะว่าเขาได้ทดลองปฏิบัติเสียแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่าถ้าหากว่าเจอแบบใหม่ก็ยักย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลงนิดเดียวเอง ไม่เหมือนกับการเรียนแบบ passive learning คือเรียนเท่าไหร่สอนเท่าไหร่มันก็ได้อยู่แค่นั้นแหละ <coughs> จึงไม่สามารถที่จะคิดต่อเองได้นะครับ อันนี้จึงเป็นนโยบายของรัฐบาล แล้วก็อยู่ในแผนการปฏิรูปประเทศ ที่ต้องการเห็นการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในทุกระดับความรู้ ไม่ว่าจะเป็นอนุบาลประถมมัธยมจนกระทั่งถึงอุดมศึกษา แต่เนื่องจากความที่เราไม่เคยทำมาก่อน จะเริ่มพร้อมกันหมดทุกระดับชั้นนะคงไม่ได้ ก็คงจะต้องเริ่มในระดับอนุบาลประถมมัธยมเนี่ยไปก่อน ตามลำดับสักวันหนึ่งมันก็จะไปถึงอุดมศึกษาเองในที่สุด เมื่อเป็น Active Learning เสร็จแล้วตำรามันก็จะไม่เขียนเหมือนกับที่เราเคย เคยเห็นหรือเคยใช้ มันก็ต้องเป็นตำราแบบใหม่ หลักสูตรก็ต้องเป็นหลักสูตรอีกแบบหนึ่ง ความยากลำบากประการที่สามก็คือผู้เรียน จะต้องมีความพร้อมที่จะรับการเรียนแบบนี้ไป แล้วก็ประการที่สี่ก็คือผู้ปกครองเองก็จะต้องเข้าใจด้วย ถ้าหากว่าเด็กกลับมาบ้านแล้ว เด็กไม่ทำการบ้านแบบนั่งโต๊ะแล้วก็นั่งเขียนอะไรต่ออะไรเหมือนเมื่อก่อน แต่เด็กจะเข้าครัว เด็กจะไปออกกำลัง เด็กจะไปทำอะไรก็ตามที่เป็นการปฏิบัติเพื่อจะได้นำไปแสดง ในห้องเรียนในวันพรุ่งนี้ ผู้ปกครองจะต้องเข้าใจ จะต้องส่งเสริม จะต้องให้ความร่วมมือ จะเป็นเหมือนครูไปด้วยอีกคนหนึ่ง ฉะนั้นทุกคนจะต้องมีความพร้อม มันถึงจะเกิดระบบ Active Learning ที่สมบูรณ์ได้
เอ่อผมคิดว่า อันที่หนึ่งคงเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับ อันที่สองเนี่ยผมเชื่อว่าครู โรงเรียนทุกแห่ง ก็มุ่งมั่นที่อยากให้เด็กมีคุณภาพ เพียงแต่ให้มีเป้าหมายและทิศทางที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็มีการเทรนสร้างความเข้าใจ ช่วยกันโค้ชให้โรงเรียนเนี่ยขับเคลื่อนได้ เท่านั้นแหละฮะก็ก็จะขับเคลื่อนได้โดยเร็วนะฮะเพราะว่าเอ่อที่แท้แล้วเนี่ยเราปรับเปลี่ยนแค่ตัวกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้เป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดที่จะทำให้การเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยบรรลุเป้าหมายหลักสูตรทุกทุกเป้าหมาย ถ้าหลักสูตรเนี่ยไม่มีกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเด็กจะไม่บรรลุแม้แต่เป้าหมายเดียวนะครับและกระบวนการเรียนรู้นี่เองที่จะทำให้เด็กเนี่ยนอกจากบรรลุเป้าหมายตามหลักสูตรแล้วยังเกิดผลผลิตนะฮะมีร่องรอยหลักฐาน ซึ่งเอามาใช้กับการประเมินที่เป็นมาตรฐานสากลที่เรียกว่าประเมินตามสภาพจริง นะครับทีนี้ถ้าเด็กประเมินผ่านแบบนี้แล้วเนี่ย การวัดผล วัดความรู้ระดับชาติหรือระดับสากลก็ดีไม่ว่าโอเน็ตพิซซ่าเนี่ย ก็สามารถทำได้ทันทีโดยที่ครูไม่ต้องมาเตรียมใหม่เพราะว่าตัวเราวัดตัวชี้วัดเอามาวัด นะวัดผลระดับชาติแต่ตัวชี้วัดมันอยู่ในกระบวนการหมดแล้วเด็กเข้าใจทะลุปลุกโป่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้จึงจึงจะเปลี่ยนรูปแบบไปนะฮะทำครั้งเดียวแต่ว่าเกิดผลทุกด้าน คุณภาพของโรงเรียนก็สูงขึ้นเป็นมาตรฐานระดับ ชาติระดับสากลได้เลยนะฮะและไอ้กระบวนการเรียนรู้นี่เองที่เอามาใช้ทำผลงานวิชาการให้เห็นร่องรอยการเตรียมสร้างนวัตกรรมของครูไปสู่นวัตกรรมของเด็กนะฮะใช้ร่องรอยที่ครูสอนเด็กเนี่ยพัฒนาเด็กมาเป็นผลงานวิชาการซึ่งในขณะนี้เนี่ยการทำผลงานวิชาการแบบ พี เอ ก็ใช้ตัวเดียวกัน เท่ากับว่าทำครั้งเดียวได้ทุกเรื่องไม่ไม่มีการแยกส่วนเลยนะครับเพราะหลักสูตรตัวนี้จะทำให้เด็กเราเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยไปถึงสมรรถนะได้หมดเลย เพราะการฝึกฝนสมรรถนะทั้งหลายเนี่ยทักษะทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการทำซ้ำแล้วซ้ำบ่อยๆนะในทุกกิจกรรมในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เด็กก็จะมีพัฒนาความสามารถในการแสดงออกในขั้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งทำเป็นโดยไม่รู้ตัวหรือคิดเป็นแก้ปัญหาเป็นโดยไม่รู้ตัวอันนี้แหละครับที่เรียกว่าสมรรถนะครับตรงนี้ตรงนี้มีส่วนครับเพราะว่าเรากำลังออกแบบเอาเนื้อหามาออกแบบนะฮะให้เป็นวิธีเรียนรู้เพราะพัฒนากระบวนการคิดตลอดเวลาเพราะถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะเรียนแบบซูมหรือออนไลน์ก็ดีนะแต่เด็กจะถูกพัฒนาการคิดตลอด นะถึงแม้ว่าจะไม่ไม่เด็กจะไม่ได้ onsite ทีเดียวเนี่ยเอาไว้ onsite ทีหลังแต่การคิดเชิงระบบเนี่ยมาค่อนทางแล้วนะฮะเพราะเราจะมีการพัฒนาอย่างเงี้ยต่อเนื่องเป็นพื้นฐานก่อนที่จะนำไปสู่การลงมือทำ ก็คือพิสูจน์ในสิ่งที่คิดไว้นั่นเอง ว่าที่คิดไว้นั้นทำแล้วเกิดผลตามที่คาดหวังไว้หรือไม่ นะแล้วจะนำไปสู่การแก้ปัญหาพัฒนาต่อไปครับ